ผมมีเกมมาให้พี่เล่น พี่อยากเล่นไหมครับ
ได้ครับ
ในเซเว่นมีขนมอะไรที่ราคา5 บาทไหมครับ ถ้าพี่ตอบได้ผมซื้อให้พี่หมดเลยครับ
ขนมชิ้นแรกนะครับ จอร์แบร์ซองเล็ก แล้วก็ จุ๊บปะจุ๊บไมมินครับ
มีแค่3อย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวผมพาพี่เขาไปซื้อกัน พี่มั่นใจ100%ไหมครับ
มั่นใจ100%ครับ
ป้ามั่นใจมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
พาไปดูด้วยกันเลย
ไปครับ
โหอันนี้มีเครื่องบินด้วยครับ นี่ก็เป็นเซเว่นของเรานะครับ ใครอยากมาเรียนก็ มาเรียนได้นะครับที่นี่ จอลลี่แบร์ โห ถูกด้วยพี่เขาตอบถูกนะครับ เดี๋ยวผมซื้อให้พี่เขาอีกเดี๋ยวผมซื้อให้พี่เขาเพิ่มนะ ไปครับจ่ายตังค์กันเลยครับ
เอ้า มันมีมากเลยอะ
ผมซื้อให้เพิ่ม
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับ
ดีใช่ไหมครับ
อย่าลืมติดตามช่อง Komin Max นะครับ